ค่ะ อันละค่ะ ร้อยค่ะ เออ นั่นแหละ ก้าวหน้าวะ แล้วไปเตะเขาทำไม เย็ดแหม่มเกลียด เย็ดแหม่มเดาละปั้นเล่ เดาละปั้นเล่ อีเปรตไม่ต้องมาอ่อย ลูกกูลูกนี่ก็ไม่กินจานี่ค่ะ แหม เอาแต่พี่ปราบ เดินทางไปนครไทรบุรีกันเดี๋ยวนี้ ไอ้นครไทรบุรี ใช่แล้วนะ ไปถามองค์ราชาว่าทำไมต้องเลื่อนวันแต่งงานของฉันด้วย แต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้ว ฉันเดินลำบาก อ๋อ ท่านเดินลำบาก เดี๋ยวยืมรถเครื่องสักคัน ยืมอะไรนะ ยืมแมงกะไซ ใครเอาขีดไฟเรามั่งอะ เห็นมั่งไหม ใครเอาขีดไฟเราอะ รู้กันเราคือข้าราชการแล้วนี่ นี่เราทำงานหลวง การที่ลักไม้ขีดไฟข้าราชการเท่ากับทำลายของหลวง ลักของหลวงมีความผิด ถึงลักเจ๊งข้าราชการมี ใครเอาไม้ขีดไฟเรา ผมเห็น เฮ้ย จะเล่นกับ ใครเอาเนี่ย เด็กนั่งหลังผมเนี่ย เฮ้ย ตัวหันเอาไม้ขีดไฟกู ครับ แล้วเนี่ย ตื้มเด็กบายนี่ บาย ครับ บายนะตัวหันนะ ครับ ฮ่า เย็ดแม่มกูจะหอกให้กัน อ๋อ กี่หอกไหนวัวกวกกันนะ เย็ดแม่มจะได้วัวกวกกันนะ เกลียดก้อน ใช่ได้วัวกวกกัน ใช่ได้หน้าได้ไกลหัวหัน สงสัยใช้เวรในเปรตนั้น ใช้เวรเพื่อชาติก่อนไปลักปุ๋ยเขา ชาตินี้เกิดมาหน้าเหมือนวัว แต่ปุ๋ยเลยหน้าเหมือนวัว ใช้วัววัวกันไต ว้า เรียกแม่อำนายตัวหลังชุดเด็กแม่มอยู่บนเลี้ยน เจอได้มึงเหรอ เจอได้ ไม่ขึ้นวง อย่าไม่ขึ้นวงกันแล้ว เป็นโควิดตายไปสามยกแล้ว เข้ามานี่ตัวไม้ขีดไฟกู นั่งหนีไปไหน เก๊กว่าปอกก็ได้ ใครได้ตัดผมตรงนี้ ติดร่าง อ๋อติดร่างครับ ว่านั่งหนี เก๊กว่าปอกก็ได้ ใครได้ติดร่าง พอดีไอ้ตัวนั้นเก๊กว่าผม กูยิงตายโหงปอน นั่งหนูไปนะ เอาแต่น้องคิดไว้กันไว้มึงครับ มาแต่ต่อเด้อไอ้นางหวานก็หยัดแหม่ม ตกลงมีปล่อยฟ้าชายไหมถ้ามึงอยากได้ฟ้าชายข้ามศพกูไปก่อน ฟ้าชายมาทางนี้กูตบไปลืมไพร่ไปตัวนี้เปรตนั้นตายโหงมาทางนี้ก่อนเร็วๆ เข้ามาถึงมาจัดเด็กสักคนมา กูจัดไอ้เหยียดแหม่มลกดูดไม่โตนี่แหละ โอ้ยไปงานก้อยเหยียดแหม่ม บอกก้อยตายห่างลูกเปรต อย่ารอไปงานก้อยได้พี่เออ คอยอย่าเล่นบูดูด เล่นนะ นั่ง เหยียดแม่มัดออกไหนวัวกอกนะ เป่งก็แล่ไหนไหนเด็กนะ กูไอ้นี่มึงอยากจะไปมึงต้องนั่งให้กำลังใจกู เหยียดแม่มเจอไรมึง อะไรเจอเพื่อ เจอปูนแก้วเจอไรปูนแก้วต่อชาแพมเพอร์ ใจเปลี่ยนเจอเราไม่ชอบปูนแก้ว เป่งก็แล่ ไหนไหนเด็กนะ เนี่ยเผยเด่น เหยียดแม่มัดออกไหนวัวกวกนะไม่ต้องทำตากูลิปปอกกูลิปปอก